สำหรับขั้นตอนการเข้าใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Excise Smart Service ค่ะ แล้วในช่องผู้ใช้งานนะคะ ให้ใส่อีเมลและ password ที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ และคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นปุ่มต่อใบอนุญาตและปุ่มแสดงใบอนุญาตค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดดูที่ปุ่มแสดงใบอนุญาตดูนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมีรายการแสดงให้เราเห็นว่าเรามีใบอนุญาตประเภทไหนบ้างค่ะ และก็จะมีปุ่มต่อใบอนุญาตด้วยค่ะสำหรับเคสตัวอย่างนี้ก็จะมีแค่ใบอนุญาตขายสุรารายการเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูค่ะว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปค่ะ ก็จะมีข้อมูลสถานที่ขายวันที่ออกใบอนุญาต หน่วยงานที่ออกใบอนุญาต และเลขที่ใบอนุญาตพร้อมวันที่อนุญาตที่มีผลบังคับใช้นะคะว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ค่ะ จากแค่ตัวอย่างนะคะ เราก็จะเห็นว่าใบอนุญาตนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 63 นะคะ ถึง 30 มกราคม 64 ก็คือมีอายุ 1 ปีค่ะ และวันนี้นะคะช่วงที่เราทำคลิปก็เป็นปลายปี 63 นะคะ ใบอนุญาตนี้ก็สามารถต่ออายุได้แล้วค่ะ เพราะว่าใบอนุญาตสามารถต่อล่วงหน้าได้ 90 วันค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อใบอนุญาตกันเลยค่ะ โดยการกดที่ปุ่มต่อใบอนุญาตค่ะ ระบบก็จะแสดงรายการสถานที่ขายทั้งหมดของเรานะคะ ที่ต้องต่อใบอนุญาตค่ะสำหรับเคสนี้มี 1 รายการค่ะ สังเกตดูปุ่มรายการสีฟ้าด้านล่างนะคะ จะมี 3 รายการด้วยกันค่ะ คือ 1. ดูรายละเอียดนะคะ 2. ปุ่มแสดงแบบพศ 0806 และ 3. ปุ่มต่อใบอนุญาตค่ะสำหรับปุ่มดูรายละเอียดนะคะ จะเป็นรายละเอียดสถานที่ขายแบบที่เรากดดูเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกดปุ่มแสดงแบบ0พศ 0806 ดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่สามารถพิมพ์เพื่อนำมาสแกนจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งหรือสามารถนำแบบไปชำระที่ 7-Eleven หรือธนาคารกรุงไทยได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะคือปุ่มต่อใบอนุญาตสำหรับต่อใบอนุญาตและชำระเงินในแอปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดต่อเลยนะคะ เมื่อกดต่อแล้วระบบก็จะแสดง pop-up ให้เราติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านล่างก่อนนะคะ เพื่อยอมรับเงื่อนไขค่ะ แล้วคลิกยอมรับค่ะ ระบบก็จะแสดงรายการค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายค่ะ อันนี้ก็จะมีรายการเดียวนะคะ ก็คือใบอนุญาตขายสุรา ค่าธรรมเนียมคือ 330 บาทค่ะ เมื่อเราตรวจสอบจำนวนเงินที่ต้องชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มชำระเงินได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีให้เลือกทั้งแบบบาร์โค้ด QR Code บัตรเดบิต และบัตรเครดิตเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราสะดวกจ่ายแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะลองเลือกแบบบาร์โค้ดให้ดูกันค่ะ ก็กดเลือกตรงที่บาร์โค้ดนะคะ และกดดำเนินการต่อค่ะ ด้านล่างค่ะ สีฟ้า ระบบก็จะแสดงบาร์โค้ดชำระเงิน และบาร์โค้ดนี้นะคะ สามารถชำระเงินผ่าน mobile banking ได้นะคะ รวมถึงสามารถนำไปชำระที่ 7-Eleven หรือธนาคารกรุงไทยได้เช่นกันค่ะสำหรับแบบ QR Code นะคะ ก็สามารถใช้ชำระได้เหมือนกันนะคะ กับแบบบาร์โค้ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Banking 7-Eleven หรือธนาคารกรุงไทยค่ะ สุดท้ายค่ะ เราจะมาลองเลือกแบบบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตดูนะคะ โดยกดเลือกที่ธนาคารกรุงไทยหรือ Pay at All ก็ได้นะคะ แล้วกดดำเนินการต่อไปค่ะ ตรงด้านล่างค่ะ ระบบก็จะขึ้น pop-up ให้เราคลิกกดยืนยันอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะขึ้นข้อมูล ให้เรากรอกข้อมูลของบัตรเดบิต และบัตรเครดิตของเรานะคะ แล้วก็กรอกให้ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขบัตร ชื่อผู้ถือบัตร เลขรหัสหลังบัตรนะคะ 3 ตัว และธนาคารผู้ออกบัตรค่ะ หลังจากนั้นก็กด Submit ได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอรับใบอนุญาตได้ที่บ้านได้เลยค่ะ
ใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่สามารถชำระล่วงหน้าได้ 90 วันก่อนใบอนุญาตสิ้นอายุนะคะ และสำหรับการชำระผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน EXCISE Smart Service ก็ต้องชำระก่อนวันสิ้นอายุนะคะสำหรับวันสิ้นอายุผู้ประกอบการสามารถตรวจสอบได้ที่หน้าใบอนุญาตเลยนะคะ ถ้าหากว่าเกินกำหนดชำระแล้วจะต้องมาติดต่อที่สำนักงานสรรพสามิตเท่านั้นค่ะ นอกจากการชำระค่าใบอนุญาตผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน EXCISE Smart Service แล้วกรมสรรพสามิตยังมีช่องทางการชำระค่าใบอนุญาตอีกหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพศ 08-06 ซึ่งเราสามารถใช้ Mobile Banking นะคะ สแกนจ่ายได้เลย หรือสามารถนำแบบพศ 0806 ไปชำระที่เซเว่นได้ หรือสามารถนำใบอนุญาตใบเดิมของปีที่แล้วนะคะ ข้างหลังจะมีบาร์โค้ดนะคะ เราสามารถนำเอาใบอนุญาตนั้นไปชำระที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่าน www.excise.go.th นะคะ ของกรมสรรพสามิตก็สามารถชำระได้เช่นกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองชำระค่าใบอนุญาตขายสุรายาสูบผ่านแอปพลิเคชัน EXCISE Smart Service กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ